ฝันว่าตัวเองอ่ะเป็นโจร ฝันเห็นตัวเองเป็นโจร ฝันเห็นตัวเองเป็นมิจฉาชีพไปหลอกคนอื่น ฝันว่าตัวเองเป็นมิจฉาชีพไปหลอกคนอื่น แปลว่าอะไร เอ๋จะใช้ไพ่ทาโร่ดูให้ค่ะ ฝันว่าตัวเองเป็นมิจฉาชีพไปหลอกลวงไปต้มตุ๋นชาวบ้านเขา แปลว่าอะไรน้อ ฝันเห็นตัวเอง เป็นโจร เป็นมิจฉาชีพ ท่านมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินก้อนโต มีดวง ถูกหวย มีดวงเกี่ยวกับการพนันเข้ามา มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ที่ได้เงินแบบฟุกฟุก มีดวงถูกหวย มีดวงได้เงินแบบฟุกฟุก มีคน กลั่นแกล้งให้ระวังจะถูก เนี่ย พ่ายแพ้ มีคนต้องการจะกลั่นแกล้งให้ระวัง ตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ มีคนอิจฉาริษยากลั่นแกล้งท่านจะตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่จะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยตอนลำบาก ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินจากต่างประเทศ ท่านกำลังจะได้เงินก้อนโต ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโต จากคนต่างชาติ มีดวงจะได้เงินก้อนโตจากคนต่างชาติ ธุรกิจการงานก้าวหน้าดี ธุรกิจการงานมีความก้าวหน้า มีคนต้องการเอาชนะท่านและท่านตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่จะมีคนมาช่วยนะ จะมีคนมาช่วยตอนเดือดร้อน เป็นฝันที่เกี่ยวกับกำลังจะได้เงินจากทางไกลค่ะ เลขนำโชค สอง ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี